สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกับดาวอีกเช่นเคยนะคะ กับช่อง ห้าหกหกห้า mi ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาสอนวิธีการตั้งค่าแจ้งเตือน Facebook นะคะ เข้าสู่เว็บไซต์ที่เสี่ยงอันตรายนะคะ ในที่นี้ก็หมายความว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะคะกำลังเล่น Facebook อยู่ แล้วอาจจะมีเว็บไซต์หนึ่งนะคะที่โผล่ขึ้นมาแล้วเพื่อนๆดันคลิกเข้าไปนะคะ ตัวนี้ถ้าเกิดว่าเราเปิดการตั้งค่านี้ไว้นะคะ Facebook ก็จะช่วยเตือนเรานะคะว่าเรานะคะกำลังจะเข้าไปสู่เว็บไซต์ที่เป็นอันตรายนะคะ วิธีนี้ก็จะเป็นการช่วยกรองหรือว่าช่วยเตือนเราได้นะคะ ให้เราอาจจะไม่คลิกเข้าไปในเว็บไซต์นะคะ เพราะว่าในนั้นนะคะอาจจะมีแฮกเกอร์หรือว่ามิจฉาชีพนะคะที่แฝงตัวอยู่ในนั้นนะคะ ซึ่งวิธีการนะคะจะทำยังไงนั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เพื่อนๆไปที่ Facebook ค่ะ แล้วก็มองไปที่มุมบนด้านขวานะคะ จะเจอกับขีดสามขีดนะคะ ก็ให้ติ๊กเข้าไปได้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็ให้เลื่อนลงมานะคะ เพื่อนๆจะเห็นคำว่าการตั้งค่าความเป็นส่วนตัวนะคะ ก็คลิกเข้าไปนะคะ แล้วก็กดไปที่การตั้งค่าค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็ให้เพื่อนๆนะคะ ติ๊กเข้าไปที่คำว่าการรักษาความปลอดภัยและการเข้าสู่ระบบค่ะ แล้วก็เลื่อนลงมานะคะ เพื่อนๆจะเห็นคำว่าการท่องเว็บอย่างปลอดภัยนะคะ ให้เพื่อนติ๊กเข้ามาได้เลยค่ะ แล้วก็ให้เพื่อนๆนะคะ สังเกตไปที่ด้านขวามือนะคะ จะมีลูกศรติ๊กถูกนะคะ ของท่านใดนะคะที่ไม่มีนะคะ ก็ให้ติ๊กเข้าไปที่ตัวระบบหนึ่งทีนะคะ ระบบตัวนี้นะคะจะแจ้งว่าแสดงข้อความเตือนในกรณีที่คุณพยายามเข้าสู่เว็บไซต์ที่เสี่ยงอันตราย หรือเข้าข่ายการหลอกลวงผ่าน Facebook นั่นเองนะคะ ตัวนี้ถ้าเราเปิดไว้นะคะ ก็จะช่วยกรองในเรื่องของการเข้าสู่เว็บไซต์ที่เป็นอันตรายนะคะ Facebook เขาก็จะช่วยเตือนเราอีกทีหนึ่งนะคะยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ เราก็จะมาให้เพื่อนๆตั้งค่าเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะคะ ก็คือตั้งค่าความปลอดภัยให้กับมือถือของเราเพิ่มเติมนะคะ ซึ่งพอเราเลื่อนลงมานะคะ เราก็จะเห็นคำว่าอุปกรณ์ที่เข้าสู่ระบบนะคะ ให้เพื่อนกดไปที่ดูทั้งหมดนะคะ แล้วก็ให้เพื่อนๆนะคะ มาเช็คว่ามีอุปกรณ์ใดที่เพื่อนๆไม่รู้จักบ้างนะคะ ที่กำลังเข้าใช้งาน Facebook ของเพื่อนๆอยู่นะคะ ถ้าเกิดว่ามีอุปกรณ์ใดที่เพื่อนๆไม่รู้จักนะคะ เพื่อนๆก็สามารถที่จะติ๊กไปที่จุดสามจุดนะคะ แล้วก็กดออกจากระบบได้เลยนะคะ เพียงเท่านี้นะคะ มือถือของเพื่อนๆก็จะปลอดภัยขึ้นมาในระดับหนึ่งนะคะ แล้วก็อีกอันนึงนะคะ ก็คือให้เพื่อนๆนะคะ มองไปที่คำว่าการตั้งค่าการรักษาความปลอดภัยพิเศษนะคะ เพื่อนๆติ๊กเข้าไปที่คำว่ารับการแจ้งเตือนเมื่อมีการเข้าสู่ระบบที่ไม่รู้จักนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะช่วยแจ้งเตือนเพื่อนๆนะคะ ถ้าเกิดว่ามี ไอ ดี แปลกๆที่เข้า Facebook ของเรามาได้ ตัวนี้ก็จะช่วยแจ้งเตือนเราอีกทีหนึ่งนะคะ ให้กดไปที่การแจ้งเตือนนะคะ ของท่านใดนะคะที่ทำการปิดการแจ้งเตือนอยู่นะคะ ก็ให้กดรับการแจ้งเตือนไปได้เลยนะคะ แล้วก็กดบันทึกนะคะ Facebook ก็จะให้เราใส่รหัสผ่าน Facebook ของเราอีกชั้นหนึ่งนั่นเองนะคะ ก็เพื่อนๆก็ใส่ลงไปได้เลย แล้วก็กดดำเนินการต่อได้เลยนะคะ เพียงเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะคะสำหรับวิธีการตั้งค่าการแจ้งเตือน Facebook เข้าสู่เว็บไซต์ที่เสี่ยงอันตรายนะคะ ตัวนี้ Facebook ของเราก็จะปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการตั้งค่าการแจ้งเตือน Facebook นะคะ แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะ ว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยค่ะสำหรับวันนี้เราก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ดาวด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ